ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ริมฝั่งหนองหานนะ ช่วงนี้เป็นอะไรที่ทั้งอากาศหนาวแล้วก็ลมแรงนะครับปลานี่ไม่ค่อยมีเลย มันก็มีแหละแต่มัน ไม่ค่อยจะชื่นชอบเหยื่อของเราเท่าไหร่ นี่ก็เป็น เหยื่อเลื่อมธรรมดาที่หางแต่งซิ่ง ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาสักตัวหรือเปล่า ที่นี่ก็จะเป็นลำธารสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ แบบ น้ำใสๆเลยอะ มองเห็นตัวปลาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาปลากระสูบกันนะ น่าจะเป็นเหยื่อชนิดเดียวที่ ปลามันน่าจะกัดช่วงนี้นะ เพราะน้ำมันลดเยอะ นั่นคือเหยื่อป๊อปนั่นเองนะ เราก็มีแต่เหยื่อป๊อปขนาดเล็กซะด้วย อ๋อ เป็นเหยื่อที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ฝีมืออาจจะง่อยๆหน่อย นะ ป๊อปป๊อปป๊อป เนี่ยต้องเดินลงน้ำไปนิดนึงนะครับ ทำไมมันแฉะจังวะเนี่ย หาดทรายไม่ใช่ เดี๋ยวลงน้ำแต่เช้าเลย เดี๋ยวเราลงน้ำแต่เช้า เขื่อนน้ำอูนผมน่าจะพอแล้วแหละเพราะว่าได้ได้มาสองตัวนะครับ นี่ก็ กล่องโฟม ซื้อสติกเกอร์มาติดเอานะครับ ก็เป็นกล่องที่เก็บความเย็นได้ดีที่สุดแล้วเพราะว่ากล่องโฟมเนี่ย ก็ เอาปลาออกมาเก็บจะได้ซื้อน้ำแข็งนะครับ จะได้เก็บรักษานานๆหน่อย มันเริ่มแดดแล้วครับ น่าจะต้อง move on ละ เปลี่ยนที่เล่นกันนะ หน้าตาน่ากินนั่น อืม รสชาติมันเข้มข้นนะครับ มานั่งหาอะไรกินก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปอ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยนะครับ เนี่ย เราต้องเข้าเขตอุดรนะครับผมก็เลยมาตั้ง ตั้งหลักที่นิคมน้ำอูนก่อนเนาะ ก็คือต้องข้ามภูเขาภูพานไปนะ ก็จะเป็น หมู่บ้านที่แบบ ผ่านอะไรอะ อ่า ban wang thong นะของจังหวัดอุดรนะ เราก็ไม่เคยไปนะเรามั่วๆไปนะวันนี้ น่าจะมีอะไรดีๆให้ดูนะครับ เนี่ยครับป้ายมันเขียนว่า งอปิดใจย่านให้ลดความฟ้าวลง ผมก็ไม่เข้าใจความหมายเท่าไหร่นะว่าไอ้งอปิดตาย่านนี่มันคืออะไร <laughs> เป็นไดน้อได้หลายอยู่บ่ บ่กินเลยเตี้ย แม่นบ่ ปลาคอกับบ่มีเตี้ย อ๋อ มีแต่ปลานาดินวะเถอะ อันตรงขามมันคืออหย่างนี่ครับ
วัดทำยาว
อ๋อวัด
ทางขึ้นไปชุดวัดนั่นแหละ ขึ้นไปต่อบ่ได้
อืม อันนั้นบ่ครับฮอดอันหม้องหลังคาสี
ป้าหญ้าป้าหญ้าได้หั่นหน้าผาได้พุ่นน่ะ
ฟ้าๆนะบ่ แม่นบ่
พักเทิงได้หั่น ขั้นใด เฮ็ดขั้นใดขึ้นได้ค่อยขึ้นฮอดพุ่น
อืม
แต่ วัดมันอยู่ทางใต้นี่นั่น อยู่เทิงพุ่น อยู่ในป่านั่นล่ะ
แม่นปลาสวายบ่ครับมีปลาบึกพร้อมบ่
ป่า ป่าป่าสวายนั่นแหล้ว ป่าห่านี่ก็มีหลายชื่อบัดนี้
<laughs> หน้าก็คล้ายๆกันเบิดเนาะ
อืมแต่ว่าเอาไปขายในบ้านเขาบ่ซื้อเลยเด้ นี่บ่
เป็นหยังครับ
ปลาซุ่มนี่
เขาบ่กินบ่ครับ
เขาบ่กิน
อ๋อ มันบ่แซ่บบ่ครับหรือว่ามันอะไร
มันมันโพด
อ๋อ
ก็เขาเขาเจ้าบ่กินมันมันโพด
อ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยนะครับ มีแต่พันปลานะ ปลาสวาย เพียบ ไม่มีใครเอาขึ้นได้ ตัวใหญ่เกิน ลุงเขาว่างั้น นะครับ นี่คือเจ้าบอดนะครับ เป็นหมาเฝ้ายามประจำลำห้วย ลำพันชาตินะ ตอนนี้ผมก็อยู่โรงเรียน ban wang thong นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ เด็กนักเรียนก็ไม่มีเนาะ เห็นโรงเรียนมันวิวสวยดีนะครับ ก็เลย เข้ามาดูบรรยากาศหน่อย เป็นโรงเรียนที่แบบมี location ที่แบบสวยเลยนะ แบบมีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ภูเขาล้อมรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ โอ้ เป็นอะไรที่แบบ Amazing นะ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่า ban wang thong นะครับ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เข้าออกได้ทางเดียวนะ ผมมาเนี่ยไปร้านค้าผมลองถามร้านค้าดูว่ามันก็ไม่มีเส้นทางที่จะทะลุ ออกไปยังหมู่บ้านอื่นนะครับ ก็ น่าจะมีแค่รถวิบากที่ไปได้นะถ้าจะขี่ทะลุจากอ่างเก็บน้ำไปบ้านอื่นเนาะ แต่นี้เราเข้ามาทางไหนนะครับเราก็ต้องออกไปทางนั้นนะครับ